ฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ถ้าสมมติเป็นโครงการรับตรงนะคะ ก็จะอยากเข้าของเป็นการผลิตแพทย์ร่วมกับกรมแพทย์ทหารนะคะ
อื
ก็คือ
ม
จะสมัครได้โดยเฉพาะ
มีกฎเกณฑ์อะไรบ้างคะ
มีกฎเกณฑ์ค่ะ คือ เป็นผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นม.6 หรือเทียบเท่านะคะ
ช้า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 
แล้ว เป็นผู้ที่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นม.6 หรือว่าเทียบเท่านะคะ ซึ่งจำนวนการรับก็คือ 30 คนเท่านั้นค่ะ
อืม
ส่วนเกณฑ์การพิจารณานะคะ ก็จะใช้วิชาภาษาไทยทั้งหมด 30% วิชาภาษาอังกฤษทั้งหมด 30% วิชาสังคมศึกษาทั้งหมด 30% วิชาคณิตศาสตร์ทั้งหมด 30% ส่วนวิชาวิทยาศาสตร์ทั้งหมดก็ 30% เช่นกันค่ะแล้วก็มีวิชาเฉพาะแพทย์
เวชสาขาเทคนิคการแพทย์ของจุฬา GPAX 20% O-NET 30% GAT 20% PAT 2 30%
อันนี้พูดถึงรอบแอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คณะที่สองวนศาสตร์มเกษตร
อืม
GPAX 20% O-NET 30% PAT 1 10% PAT 2 30% แล้วก็ GAT 10%
เดี๋ยวก่อนค่ะรู้อะไรเกี่ยวกับคณะวนศาสตร์บ้างคะ
วนศาสตร์เรียนกับพวกกรมป่าไม้อะไรพวกเนี้ยค่ะพวกวิจัยต้นไม้อะไร
จบแล้วล่ะคะแค่นี้เหรอคะ อ่ะต่อ
แล้วก็คณะที่สามเป็นสถาปัตย์ของมศิลปากรค่ะ
ทำไมถึงอยากเข้าคณะวนศาสตร์คะเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อน
ก็ชอบเกี่ยวกับพวกต้นไม้ป่าไม้อะไรพวกนี้
ชอบป่าไม้ ค่ะ ชอบเรื่องป่าป่าชอบอะไรรกๆชอบเข้าป่าไม้อ่ะมา
ฬาค่ะ สอบสถาปัตย์จะไม่ใช้ GAT PAT แล้วก็อันนี้ของปี AD 56นะคะ แล้วก็สอบ4วิชาคือคณิตฟิสิกส์อังกฤษและความถนัดสถาปัตย์
ต่อไปค่ะ
ค่ะตอนนี้จุฬาเปิดรับตรง คือเพิ่งเปิดรับสมัคร ตอนมีระบบ PAT แต่ไม่ได้จัดสอบเอง ต้องใช้คะแนนของส่วนกลางยื่น จะมีแค่สถาปัตย์ไทยที่เปิดสอนที่เปิดสอบเองใช้ข้อสอบของเขาเอง เพราะสถาปัตย์ไทยจะเป็นนักเรียนทุนคือเรียนฟรี5 ปี แต่พอจบไปก็ต้องทำงานใช้ทุนด้วยค่ะ คณะจะแบ่งออกเป็น8สาขานะคะ คือสถาปัตย์หลักก็จะเรียนออกแบบตึก สถาปัตย์ไทยเรียนออกแบบวัดที่เป็นวัดอะไร
เป็นอันดับหนึ่งนะคะก็คณะรัฐศาสตร์มธรรมศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นของ Admission มี GAT 30% PAT 1 20% เกรดเฉลี่ยต้อง 2.75 ขึ้นไปค่ะ แล้วก็สอบตรงของมธรรมศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ก็มีเกรด 27 2.75 ขึ้นไป วิชาสังคมกับภาษาต่างประเทศต้อง 2.5 ขึ้นไป GAT PAT ไม่ต้องใช้ค่ะ แล้วก็คณะสหเวชศาสตร์
อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงทำไมถึงอยากเข้าคณะรัฐศาสตร์คะ เป็นถึงได้เลือกเป็นอันดับหนึ่งเลยอ่ะช่วยบอกเหตุผลหน่อย
คือหนูชอบสังคมอะค่ะ
ชอบวิชาสังคม
ชอบวิชาสังคม ชอบสังคม ช
อ๋อชอบที่จะ
อบติดตามข่าวพวกอะไรอย่างนี้
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวจะถามไปต่อ เออทำไมถึง
ก็คณะแพทยศาสตร์มบูนะคะของปี57เขาบอกว่า มี7วิชาค่ะวิชาแรกก็คือคณิตศาสตร์ ต้องอาศัยความเร็วสูงมากทำโจทย์เยอะๆพื้นฐานให้แบบโอเคหน่อยแล้วก็ วิชาที่สองคือวิชาชีวะ บางข้อก็ลึกเกินแต่ว่าโจทย์ก็ถามตรงๆไม่ต้องกังวลเรื่อง ไม่ต้องกังวลจำคำศัพท์อังกฤษเพราะว่ามันจะมีออกเยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ รอบเช้า3ชั่วโมง สอบฟิสิกส์เคมีชีวะรอบบ่าย2ชั่วโมงสอบคณิตกับอังกฤษ